มึงแน่พี่น้อง ผักกูดนะ มึงแน่นะ ผักกูดนะ โอ้ มึงแน่ แต่ละคนนะ เกิบบูทอยู่สิเป็นหยังนี่ นี่ เบิ่งหน้าดูหะ สาวน้อยนานี่ FC ยังถาม เก็บ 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 ผักกะมีตอมนี่ ไปใส่กากลมหรือว่าเกลื่อนกากนี่หายเด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มเด้อพี่น้อง มื้อนี้มะนาวสิพาไปเก็บผักเกิดตามป่าตามธรรมชาติเนาะ เก็บผักกูดไปเบิ่งนำกัน ว่าป่าผักกูดสิน้อยสิใหญ่เนาะพี่น้อง ผักกูดนี่มีหลายแบบ มีหลายลักษณะเนาะ มีผักกูดแบบเป็นขนหรือว่าแบบเรียบๆเนาะ ไปเบิ่ง ไปเก็บผักกูดนำกัน สามสาวลาวสิไปเก็บผักกูด มีไผแหน่ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปนั่น เก็บผักกูดพี่น้องเอ้ย จอดร่มเนี่ย โอเค
ร่มตลอดนี่เห็นร่มหลาย
โอเค ไป โอ้ย แนม
ก็ได้ลมอยู่วึงวึง
แนม
เอาบ่น้อย
เออ ที่ตัวกับบ้ากัน
เบิ่งดูหน้าแต่ละคนนะ
เก็บผักกูดเด้อพี่น้อง
เก็บผักกูด เก็บผักกูด
เก็บผักกูด
ไปเบิ่งป่าผักกูดเฮา นี่เฮาก็ขี่ซาเล้งกันมาเนาะพี่น้อง ซาเล้งแบบสมบุกสมบันเด้ แล้วก็อุปกรณ์ต้องพร้อม เพราะว่ามีน้ำมีปิงนำเนาะพี่น้อง ปิงหลายๆเด้อพี่น้องนี่ เอาปิง อ๋อ เขาใส่ลงอันเกิบบูทอยู่สิเป็นหยังนี่ นี่ เบิ่งหน้าดูหะ สาวน้อยนานี่ FC ยังถามหาว่า
ยังไม่ตายนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ แต่ยังไม่ว่าง
<laughs> คือบ่ลงคลิปยาวแน่ FC ว่า ฟังคำตอบเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มะนาวก็บ่จักได้สิตอบเนาะ ขนาดมะนาวเองก็ยังบ่ค่อยว่างลงคลิปเนาะ เพราะว่ามาอยู่บ้านนะพี่น้องเอ้ย ที่สาเหตุที่บ่ค่อยได้ลงคลิปนะ ก็คือเน็ตเบิด แล้วก็บ่ได้เติมเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน อันนี้ก็สิเป็นสวนเป็นไฮ่เป็นนาเพิ่นเนาะ นี่เนาะ มึงเด้อนี่ แถวนี้ยังบ่ทันเคยมาอยู่เนาะพี่น้อง เป็นครั้งแรก มาลองเบิ่งเนาะ สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดแหละ เฮาสิได้ไปจักดงจักป่าเนาะ มีหลายดงหลายป่าอยู่ในป่าผักกูดพี่น้อง ดงนี้บ่ได้ก็ไปอีกดงหนึ่งเนาะ ดงหนึ่งบ่ได้ก็ไปอีกดงสอง ดงสองบ่ได้ก็ไปดงสามหั้นนะพี่น้อง เห็นเด้อ ป่าผักกูด ธรรมชาติ ธรรมชาติ อันนี้คือสิเป็นน้ำค่ำนะพี่น้อง น้ำเพิ่นออก น้ำเพิ่นแบบว่าน้ำเพิ่นเอาออกบุญนะพี่น้อง น้ำออกบุญ น้ำซึมขึ้นมานะ เป็นน้ำอันนี้ เป็นตะลมแท้พี่น้อง เออ เบิ่งเนี่ย เป็นตะลมแท้เนาะ ลองมึงดู เป็นตะลมแท้มึงเนี่ย งามๆ เขียวอุ่มทุ่มอยู่พี่น้อง เด้ บ่ได้ลมติล่ะ ไปได้อยู่
แล้วมันสิลม นี่ก็ขูดบ่แน่นไป บอนเข้าไปบ่ได้ ไป ไปเทิงบ่นะ บอนเข้าไปบ่ได้แล้วมันจังมีมันเลยก่อน ก็ลงมาพี่นี่
ไป อ้าง เกิดอาการสั่นกลางป่า <laughs> หัวใจสิวายพี่น้อง แบบว่าลมแฮงเลย เขาว่าถืกบ่อนมันลมแฮงนี่ โอ้ย เพียงแอวเลยพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ว่าบ่อนใดลม บ่อนบ่ได้ลม บ่อนใดบ่ลมเนาะ เพราะว่าหญ้าหลายเด้ ย่างไปย่างมาเพิ่นว่าลมคัก ผู้ซะหน่อยนาฮอดพุ้นแล้ว โฮโล ผู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นฮอดพุ้นแล้ว โอ้โห มันไปฮอดพุ้นเลยเนาะ โอ้ย มะนาวละสั่นพี่น้องเอ้ย สั่นเอาแท้เอาว่าผู้ เฮาก็ได้ใบเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ทั้งหอบทั้งสั่นละยาน ทานในครัว ผักขมิ้นกินกับลาบ กับก้อย กับแจ่ว กับป่น งามงาม เนี่ย นั่นก็สิเป็นดงผักกูดเนาะ เป็นดงผักกูด ป่าผักกูด โอ้ งามแฮง แม่นเบิดสวนผักกูด ดงผักกูด น้ำค่ำลมลมพี่น้อง บ่ ยะลมบ่ไปดอก อยู่แถวแคมดอกยะลม บ่ไหว ใจบ่กะพอ โอ้ มึงแน่พี่น้องผักกูดนะ มึงแน่นะผักกูดนะ โอ้ มึงแน่ นายแฮงเลย พี่น้อง งามแฮง จั่วๆ จั่วๆ บุกบึ่นสู่ส้นแฮงเนาะพี่น้อง แม่ทุ่งยางใส่โทรศัพท์ปิว บุกบึ่นสู่ส้น ลมกะลม แบบว่าทั้งม่วนทั้งเสียวเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าลมแฮงเลยนะ บางทีก็ย้าน ใจสั่น ใจสั่นกลางป่าผักกูดเลยตอนนี้ เพราะว่ามันลมแฮงบางบ่อนเนาะ ลมจนแบบว่ายืนแข็งกระเดอยู่กลางป่าผักกูดเลย ฮะ ใช่ ໃຊ່ ເກີບເພິ່ນນີ້ມາຫຼົງຢູ່ໃນນີ້ເຮີ້ຍ ຄືບໍ່ເອົາເມືອນີ້ເຮີ້ຍ ມັນກໍຈະຫຼົ່ມແຖວນີ້ບໍ່ນີ້ ເກີດຫຍັງຂຶ້ນບັດນີ້ ເບິ່ງດູນີ້ ເກີບຫຍັງຂຶ້ນນີ້ ຄືບໍ່ເອົາເມືອໃສ່ລະບັດນີ້ ເກີບເພິ່ນມາຫຼົ່ມຢູ່ກາງປ່ານີ້ບໍ່ ນ້ອງນ້ອຍ ຮະ ໄຫນລາວຢູ່ເສຍຊະນ້ອງນ້ອຍ
ລາວຍ່າງໄປເດ້ ລາວກັບມາທາງເກົ່າແລ້ວ ລາວຍ່າງໄປໃສ່ເກີບລາວໄປ.
ເອົາ ນີ້ນະບໍ່ ເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄືແປກແທ້ ເພິ່ນມາເປີດເກີບໄວ້ກາງດົງກາງປ່າເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິເຕັມຄຸແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງແດ່
ໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍ
ຊິເຕັມຄຸແລ້ວ.
ມັນນີ້ມີແຕ່ລຳພື້ນມັນ. ຢູ່ພຸ້ນມີແຕ່ງອກເຕັມຢູ່.
ແມ່ນຢູ່. ລ່າສຸດເບິ່ງແດ່ນະ ບໍ່ໄດ້ເອົາແຕ່ຜັກຂະມິກ ບໍ່ໄດ້ເອົາແຕ່ຜັກກູດ ໄດ້ຜັກຂະມິກກໍເອົາເນາະ ເບິ່ງແດ່ ງາມແຮງອີ່ຫຼີຜັກຂະມິກນະ. ໂທ້ ເກັບ ເກັບ ເກັບຜັກຂະມິກຕໍ່ເບິ່ງແດ່. ຜັກຂະມິກງາມຄ່ະ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງ.
ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງພໍດີ.
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ພໍດີແລ້ວ ງາອ່ອນໆນະ ຫູດເບິດ ເບິດການເລີຍນີ້.
ເອົານີ້ແມ່ນລະ ເອົາຢູ່ບໍ່ລະ?
ເອົາຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເບິ່ງຂອງຊັ້ນໄດ້ນາເດີພີ່ນ້ອງ.
ໜ້າໄປເຕັມ
ໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍຊັ້ນນະ.
ບູກວ່າໝູ່.
ໂອ້ ບູ ບູບໍ່ເວົ້າພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງຮູ້ບໍ່ແມ່ນຫຍັງນີ້ ບອກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ເອົາໄປໃສ່ກາກລົມ ຫຼືວ່າເກື້ອນກາກນີ້ຫາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເອົາໄປຖູໄປທາໃສ່ເດີ. ຈັກຕົ້ນອີ່ຫຍັງລະເພິ່ນເອີ້ນ. ອອກມາຈາກດົງນັ້ນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ດົງໃຫຍ່ໆ ດົງຜັກກູດນະ ອອກມາແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ກະກຳລັງຊິໄປອີກດົງໜຶ່ງເນາະ ຊິໄປຫາລົດກ່ອນເນາະ ໄປຫາລົດ ເອົາໄປເອົາລົດກ່ອນ ແລ້ວກໍໄປອີກດົງໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນນ້ຳຄຳເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ມີແຕ່ນ້ຳຄຳເລີຍ ນ້ຳອອກບຸ້ນ ນ້ຳອອກບໍ່ນະ ບໍ່ມີແຫ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳນີ້ຊຸ່ມຊຶມຕະຫຼອດເລີຍ ບໍ່ມີແຫ້ງເລີຍເນາະນີ້. <coughs> ໂອ້ ເມື່ອຍ. ຄວາມເລິກນະ ຄວາມລົມນະ ມຶງແນ່ ຈົນຊິພຽງແອວ ມາໄດ້ໃນໃດວ່າຈົນສັ່ນເບິດດຽວນີ້ນະ ມຶງແນ່ ລົມ ລົມດະ ຄວາມລົມນະ ສັ່ນເບິດດຽວນີ້ນະ ສັ່ນແຮງອີ່ຫຼີ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍຄັກ. ໄປອີກດົງໜຶ່ງ ໄປອີກດົງໜຶ່ງ ໄປອີກດົງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງວ່າເຮົາຊິໄດ້ຈັກດົງຈັກປ່າເນາະ. ສອງພີ່ນ້ອງ ໄປເລີຍ. ປ່າທີສອງຊິມີຢູ່ບໍ່ເນາະ ໝຸ່ນເປັນໝຸ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮົກແຮງ. ໂອ້ຍ ໝຸ່ນເປັນໝຸ່ນ ນີ້ເນາະ ໝຸ່ນເອົາແທ້ເອົາວ່າ ໝຸ່ນໄປນີ້ແຫຼະ ລາງຫາເພິ່ນມີ ນີ້ ໝຸ່ນແລ້ວກໍບໍ່ເຫັນຈ້ອຍ ບໍ່ເห็ນຈ້ອຍແມບ ບໍ່ເຫັນຈ້ອຍແມບ ຢູ່ໃສເບິດວະ ຜັກກູດຢູ່ໃສເບິດບັດນີ້ ໄປ ມີຢູ່ບໍ່? ເມືອແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາດນີ້ເດີ ເມືອແລ້ວເດີ ໄດ້ເຕັມກະຕຸກກະຕາ ກະຕຸກເຕັມກະບຸ້ງກະຕາ ໄປເມືອພົບເມືອພໍ້ກັນຢູ່ເຮືອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາດນີ້ ພຸ້ນນະ ໄປເມືອ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດເຮືອນແລ້ວ ໄປເບິ່ງ ອອກມາຮອດເຮືອນແລ້ວ ໜຶ່ງຢ່າງກໍຄືໄດ້ຜັກຂີ້ເຫຼັກມາອ່ອມພີ່ນ້ອງ ແນວມັກເນາະ <coughs> ໄປແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ເສຍຖ້ຽວເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນຫຍັງກໍເກັບມາເບິດເນາະ ນີ້ໄດ້ຫຼາຍຜັກຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວເລີຍພີ່ນ້ອງ ຜັກຂີ້ເຫຼັກກໍໄດ້ ຜັກຂະໝິກກໍໄດ້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກຂີ້ເຫຼັກ ຜັກຂະໝິກກໍໄດ້ ພຸ້ນ ຜັກຂະໝິກກໍໄດ້ ຂີ້ເຫຼັກ ຜັກກູດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເດີ ຊິເອົາຜັກກູດອອກມາໃຫ້ເບິ່ງ บทสรุปได้เท่านี้นะจ๊ะ ຜັກຂະໝິກ ຜັກກູດ ຜັກຂີ້ເຫຼັກມາອ່ອມ ຜັກກູດໜຶ້ງກິນກັບປົ່ນປາແຫ້ງເນາະ ນີ້ ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສະຫຼຸບ ພີ່ນ້ອງ ຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນນະจ๊ະ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ຕິດຕາມ ຄອມເມັນ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ ກະຂໍກາບສະຫວັດດີສະບາຍດີເນາະຄ່ະພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍເດີຄ່ະ ຫິວເຂົ້າ ໄປຫາກິນເຂົ້າກ່ອນ ບັດນີ້ຕາລາຍໄປແລ້ວ ເມື່ອຍກໍເມື່ອຍ ບາຍບາຍ.